ฮัลโหล ชื่อหยังหืม ชื่อหยังน้อนี่ อืม อยากรู้จักชื่อแหม อืม มีชื่อนำเขาบ่นี่หืม โอ้ย พุ่นน่ะเลียขาเจ้าของพร้อม อืม คันบ่หืม คันติหนูหืม เบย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  เอ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ หนูชื่ออะไรฮะ ชื่ออะไรครับ อุ้ย ตื่นเสียงนกน้ำหืม เอาเอาเอาคุณน่ะ โอ้เลียขาเสยเลียขาเสย เลียขาเจ้าของเสย คุณน่ะ มามาจับมือกันเนี่ย จับมือกันเนี่ยเร็ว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  จับมือกันเนี่ยเร็วเร็วโอ้ยยกขาหลังให้อีกต่างหาก มามาจับมือกัน จับมือกัน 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 จับมือกันหน่อยเร็ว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  เอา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  จับมือ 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 <laughs> บายบาย จะกลับบ้านแล้วนะ บายบายกันก่อน จะกลับบ้านแล้วนะครับ บายบายกันก่อนเร็ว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 บาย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  บาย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  <laughs>